ช่วงตอกย้ำความอร่อยกับดาว สนับสนุนโดยตอกย้ำความอร่อยตอกย้ำด้วย Carnation ขอพักยกจากงานละครมาเอาจริงเอาจังกับการเป็นแม่เลี้ยงเจ้าของไร่องุ่น Silverlake ที่ Pattaya นักแสดงมากความสามารถพี่สา Supansa เลยใจดีเปิดไร่ต้อนรับดาวกระจาย พร้อมเสิร์ฟ welcome drink เก๋ๆให้ดื่มคลายร้อนกันอีกด้วย
นี่ไงคะฝีมือของพี่สาเองนะคะ น้ำองุ่นสดเนี่ยพี่สาให้ชื่อว่า grape smoothie ค่ะ น้ำองุ่นของพี่สาเนี่ยก็มีส่วนผสมของน้ำองุ่นสดเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็องุ่นในไร่ปั้นร่วมกับนมข้นจืดที่มีคุณภาพ และไม่มีกลิ่นคาวกระป๋องนี้ทำให้รสชาติที่อร่อยลงตัวทั้งหอมหวานเย็นชื่นใจจริงๆค่ะ
แหมสดชื่นกับเครื่องดื่มเย็นๆแล้ว พี่สาก็ไม่พลาดพาไปดื่มด่ำกับบรรยากาศสวยๆภายในไร่ต่อค่ะ
กิจกรรมในไร่ของพี่สาเนี่ยก็เข้ามาชมสวนดอกไม้แล้วก็ไปตัดองุ่น และอย่างหนึ่งคือเราจะนั่งรถม้าหรือนั่งรถราง ขับรถ เอ ที วี และจักรยานน้ำมีทุกอย่างทุกอย่างธรรมชาติหมด ถ้าแฟนๆของดาวกระจายยังไม่มีแพลนที่จะไปไหนนะคะ เชิญเที่ยวที่ไร่องุ่น Silverlake ของสานะคะ สายินดีต้อนรับค่ะ พบกับสาได้ค่ะ บ๊ายบาย